สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้พี่มุกพาทุกๆคนมาชมสวนกระบองเพชรกลางแจ้งนะคะ ในบริเวณ ข้างบ้านนะคะ ด้านหน้าของพี่มุกค่ะ ตรงส่วนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก็ ปล่อยให้เขารกรุงรังอยู่พักหนึ่งเพราะว่า หน้าบ้านพี่มุกมีการก่อสร้าง แล้วก็ได้สร้างรั้วสังกะสีกั้น เพราะฉะนั้นบางส่วนเนี่ยก็จะเหมือนแบบถูกบดบังแสงแดดนะคะ แล้วก็เป็นมุมอับ ตอนนี้รื้อรั้วอันนั้นออกแล้วนะคะ สวนก็เลยค่อนข้างโล่งแหละ แต่ก็มาเจอหน้าฝน อีกตั้งหลายเดือนนะคะ แล้วก็ ฝนค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ตกต่อเนื่องยาวนานนะคะ ก็ มีทั้งใบไม้จากต้นไม้ใหญ่ข้างบ้านนะคะ ร่วงลงมา ทับถมในบริเวณนี้นะคะ ก็เลยทำให้สวนตรงเนี้ยมีทั้ง เศษใบไม้ เศษวัชพืชนะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่ โตเกินไปแล้วก็เริ่ม โอนเอ็นยืดยาวนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่พี่มุกมารื้อแล้วก็ ทำความสะอาดถอนหญ้าถอนวัชพืชออก ตอนนี้ก็ค่อนข้าง โล่งแล้วก็ เป็นระเบียบสวยงามนะคะ วันนี้ก็เลย อยากพาทุกๆคนค่ะ มาชมไปด้วยกันว่า สวนกระบองเพชรกลางแจ้งหน้าบ้านของพี่มุกเนี่ย มีต้นอะไรบ้างนะคะ
ก็ชมไป
ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่ได้รับแดดตั้งแต่
ด้วยกันเลยค่ะ
8 โมงเช้าเลยจนถึงประมาณบ่าย 4 โมงเย็นเลยนะคะ ถือว่าเป็น ส่วนที่ เหมาะมากๆแก่การ ปลูกกระบองเพชรนะคะ เพราะว่าเขาต้องการแดดแรงๆ แล้วก็แดดเต็มที่ ส่วนบริเวณที่ปลูกเนี่ยพี่มุกทำการยกพื้นขึ้นมาค่ะ สูงประมาณ1ฟุตครึ่ง แล้วก็ กั้นเป็นขอบนะคะ นี่ต้นแรกที่ให้ดูนี่เป็นสลัดไดสีแดงนะคะ ด้านหลังเป็น Opuntia stricta แล้วก็หลังถัดออกไปนั่นก็จะเป็นคอนโดนางฟ้าค่ะ อันนี้นี่นะคะ สลัดไดสีแดง ตรงนี้คือรับแดดแต่เช้าเลยนะคะ ใบเขาเลยจะแดงสวยนิดนึง อันนี้เป็น Euphorbia lactea สีเขียวค่ะ หรือว่าหยกกำแพงเมืองจีนก็ได้นะคะ หลายๆท่านเรียกแบบนั้น อันนี้ก็ Euphorbia lactea เขียวแบบธรรมดาค่ะ หรือสลัดไดเขียวนะคะ ด้านหลังก็เป็น พุ่มสูงต้นสูงใหญ่มากนั่นก็คือ Opuntia ใบเสมาค่ะ Opuntia cohenilifera นะคะ อันนี้เป็นสลัดไดขาว หรือ Euphorbia lactea สีขาวนะคะ ก็ ที่เวลาหลายๆคนขอแบ่งไปปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่มุกก็ตัดเอาจากแถวนี้แหละเนี่ยตัดสักกุดเลย ตอนนี้ก็หยุดตัดแล้ว รอให้เขาเนี่ยค่ะ แตกยอดใหม่ยอดสีชมพูน่ารักเชียวค่ะ นะคะ แล้วก็ตัดแบ่งจากตรงนี้แหละเนี่ยค่ะ ต้นไม้นะคะบางทีพอเราพิจารณาเนี่ย ยอดอ่อนเขาสีชมพูน่ารักมาก บางทีก็มาเดินมองเดินดูเนี่ยค่ะดูสิ กระจุ่มกระจิ๋มน่ารักเนี่ยยอดแตกใหม่ นี่นะคะ คือบ้านเนี้ยไม่ได้ เพาะต้นไม้เพื่อ ขายโดยตรงนะคะ ก็เพียงแต่ว่า เราก็จัดสวนตามที่เราชอบปลูกต้นไม้ต้นที่เราชอบ แต่พอระยะเวลานานไปเนี่ย เขาก็เจริญเติบโตมีปริมาณมากเงี้ยค่ะ แล้วก็แบ่งปัน กันไปได้นะคะ หลายๆท่านบอก บ้านพี่มุกอยู่ตรงไหน ร้านอยู่ตรงไหนจะแวะไปชมอะไรนะคะ ไม่มีเปิดเป็นให้ชมนะคะ เป็นบ้านเฉยๆค่ะ แล้วก็ ทำคลิปเพื่อให้ทุกๆท่านนะคะ ได้ไอเดียหรือว่าได้แรงบันดาลใจในการทำสวนกระบองเพชรกลางแจ้งเท่านั้นเองล่ะค่ะ มีอะไรก็อยากจะแบ่งปันเอามาอวดเอามาโชว์กันนะคะ นี่ก็เป็นกอเสมาที่ใหญ่มาก สูงเกือบ3 เมตรแล้วนะคะ แล้วก็ ใบอวบหนามากนะคะ เสน่ห์อย่างหนึ่งของโอบันเทียเสมาที่มุกชอบคือ เวลาแพทเขา เจริญเติบโตไปเรื่อยๆเนี่ยเขามีน้ำหนักมากเขาก็จะเริ่มห้อยลง มันจะคล้ายๆแบบสร้อยระย้า เดี๋ยวพี่มุกจะ โฟกัสให้ดูเนี่ยค่ะ ดูลักษณะใบแพทเขาเห็นไหมคะว่าเขามันทิ่มลงดิน เพราะว่าเขาหนักค่ะน้ำหนักเขามากเนี่ย แล้วพอมีเยอะๆเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบ เหมือนเป็นเสมาห้อยระย้าลงดินสวยงามเนี่ยค่ะ ก็จะห้อยลงมาอย่างเงี้ย มันก็จะดูเป็นสายสายสายเป็นพุ่มที่แบบ แทนที่จะพุ่งขึ้นฟ้าอย่างเดียวมันก็จะมีย้อยลงดินลงมาอย่างเงี้ยค่ะ สวยงามแล้วก็ตรงนี้เขาได้รับแดดตั้งแต่เช้าจนเย็นเลย เพราะฉะนั้น ลำต้นแพทเขาเนี่ยอวบหนามาก แล้วก็เขียวสวยนะคะ เดี๋ยวพอถึงหน้าเขาออกดอกนะคะ ก็จะเขียวๆแดงๆเต็มต้นเลย เดี๋ยวเวลาเขามีดอกเยอะๆนะพี่มุกจะถ่ายให้ดู คือถึงดอกเขาจะดูเล็กๆนะคะ ไม่ได้บานสวยนะ แต่ว่าพอออกเยอะๆอะ แล้วดอกเขาสีแดงตัดกับลำต้นสีเขียวๆน่ารักมาก เป็นโอพันเทีย basic มากๆที่ สวยงามพี่มุกชอบ แล้วก็ด้านล่างนี่นะคะ ก็จะเป็นพญาไร้ใบหรือแคคตัสดินสอ ก็ปลูกเพื่อให้ เปลี่ยนเขาเรียกอะไร เปลี่ยน texture มุมมองให้มันมีต้นที่มันเป็นเส้นๆบ้าง แล้วก็มีความเขียวๆ ดูไม่แห้งแล้งเกินไปนะคะ เจ้าเนี่ยค่ะ ข้างบนค่ะ ตรงนี้ข้างบ้านก็จะเป็นต้นดอกไม้ก็จะมี ใบไม้ดอกไม้ร่วงลงมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องหมั่นทำความสะอาด เพราะไม่งั้นเนี่ยความชื้นมันจะหมัก นะคะเนี่ยค่ะ ก็ติดอยู่ตามต้น อันนี้ก็จะเป็นโอบันเทียทูน่าหนามสีทองค่ะ ที่เห็นสีชมพูชมพูนั่นไม่ใช่ดอกเขานะคะ เป็นดอกของต้นไม้ใหญ่ข้างหลังนี่ค่ะ จะให้ดูหนามของเจ้าโอบันเทียทูน่าสีทอง เหลืองอร่ามสวยงามนะคะ ตัดกับลำต้นสีเขียวเข้ม หนามคือแข็งและโหดมากนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านที่มีเด็กๆก็ ละเว้นต้นนี้ค่ะ หรือว่าปลูกไว้ในที่ปลอดภัยนะคะ อันนี้ของพี่มุกเนี่ย ยกพื้นสูงขึ้นมาแล้วก็ค่อยปลูก เพราะฉะนั้นจะค่อนข้างปลอดภัยถึงแม้ว่าบ้านเราจะไม่มีเด็กนะคะ แต่ว่า คือถ้าโดนไปก็ เขาเรียกอะไรล่ะ อ่วมอรไทยค่ะ พี่มุกเคยโดน โอ้โห ปักไปที คือลำพังหนามเขาอะไม่มีพิษนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขา หนามใหญ่เงี้ยมันก็เหมือนโดนเข็มใหญ่ๆทิ่มเข้าไป อันนี้จะเป็นต้นส้มเช้า เป็นยูโฟเบียชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะมีใบถ้าเกิดเขา ได้รับแสงแดดน้อยเขาก็จะใบเยอะ มันก็จะทำให้เรา ดูเหมือนสวนที่มีใบไม้บ้าง มันก็จะดูเขียวชอุ่มขึ้นมานะคะ ปลูกสลับไปก็ เพิ่มสีสันให้กับสวนเรานะคะ ไม่ได้ดูเป็นสวนทะเลทรายแห้งแล้งซะอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ หนามใกล้ๆเขาหนามเขาก็โหดไม่เบานะคะ หนามสั้นๆแต่แข็งมาก นะคะ ใบนี้เนี่ยชาวบ้านต่างจังหวัดเขาก็บางคนเขาก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกทานได้นะคะ เขาชื่อส้มเช้าเพราะว่าเขาจะเปรี้ยวตอนเช้าๆค่ะ ถ้าเด็ดตอนเช้า อันนี้โอพันเทียลิ้นปีศาจนะคะ ดอกสีเหลือง สายพันธุ์นี้ออกดอกเก่งมาก และหนามก็โหดร้ายมากเช่นกันนะคะ ลำต้นแก่นี่หนามยาวเกือบ2 นิ้วเลย แล้วก็ อิทธิฤทธิ์รุนแรงเช่นกันค่ะ ดูหนามเขาหนามก็จะสีขาวแล้วก็ปลายเป็นสีเหลือง ลำต้นสีเขียวอ่อน ต้นเขาจะค่อนข้างเก้งก้างนิดนึง ถ้าปลูกต้นนี้เนี่ย คุณจะได้ดอกตลอดปีเยอะด้วย แต่ว่าต้นเขาจะเก้งก้างก็ต้องหมั่น ทริมต้นนะคะ หรือว่าตัดแต่งกิ่งนิดนึงให้เขา อยู่ในสภาพที่ไม่เกะกะเกินไป นี่ถอยมาดูมุมไกลๆนะคะ เห็นอะไรบ้าง เข้ามาดูอันนี้ อันนี้ก็เป็นสลัดไดคริสตาต้าเหมือนกัน อันนี้ก็ลงดินไว้นานแล้วจน ลำต้นเขาเนี่ยแก่แล้ว พอลำต้นเขาแก่เนี่ยเขาก็จะมีเปลือก แข็งหุ้มเป็นสีน้ำตาลเข้ม นี่ยอดเขาจะเป็นคริสเห็นไหมคะว่าขอบ ยอดเป็นสีชมพูน่ารักมากนะคะ ได้รับแดดดี นี่กอใหญ่มากตอนเอามาลงนี่กอนิดเดียว นี่ปลูกทิ้งเอาไว้แล้วก็ ให้เทวดาเลี้ยงอย่างเดียวเลยค่ะ ก็คือได้รับน้ำเฉพาะหน้าฝนนี่นะคะลำต้นเขาเมื่อแก่ก็จะเป็น สีน้ำตาลแบบนี้ก็คือ ถือถ้าลำต้นเขาเป็นแบบนี้ก็คือสบายแล้วค่ะ ทนได้ทนแล้งทนแดดเพราะว่ารากเขาก็ คงหยั่งลงไปที่ชั้นดินข้างล่างแล้ว เจ้าต้นนี้ค่ะโอพันเทียดีคัมเบนส์หลายๆท่าน คุ้นเคยกับ ต้นเรียบๆไม่มีหนาม บางท่านเรียกโอพันเทีย เปลือกแตงโม เพราะว่าผิวเขาค่ะเหมือนลายของต้นแตงโม ไม่ใช่ ลายของลูกแตงโมนะคะ มันจะมีลายของเขาแต่ว่า อันนี้เนี่ยที่ดูหนามเยอะยุบยับลุงลังเนี่ยเพราะว่าพี่มุกเอามาปลูกลงดิน แล้วก็ได้รับ แดดเต็มที่นะคะ รากเขาก็ไปได้ไกลมาก จริงๆกอเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการตัดนะ ป่านนี้กอสูงเป็นเมตรแล้วแต่ว่าเนี่ยพี่มุกมาตัดเจ้าต้นเนี้ยเชื่อไหมว่าต้นเดียวเนี่ยตัดไปมากกว่า50กว่าใบ50กว่าแพทแล้ว ก็คือเวลามีหลายๆท่านขอแบ่งมาอะไรพี่มุกก็ตัดเอาตรงนี้แหละให้ ดูว่าอันไหนที่มันแก่ได้ที่แล้วก็ตัด ก็อย่างที่บอกค่ะเราไม่ได้ทำเตรียมไว้เพื่อไว้ขายหรืออะไร ก็ปลูกอยู่แต่ว่าอันไหนตัดได้ก็ตัดไปค่ะยังไงต้นไม้ก็ต้องตัดแต่งอยู่แล้ว ส่วนอันนี้ก็ยูโฟเบียสเตโนคลาดาหรือว่ายูโฟเบียเขากวางสีเงินค่ะ สวยเด่นเป็นสง่า พี่มุกซื้อมาต้นสูงประมาณฟุตเดียว ก็เอามาลงดินเลย ปลูก แต่ตอนลงอ่ะก็กล้าๆกลัวๆก็เลยลงทั้งกระถาง แล้วก็ใช้เจาะก้นกระถางเล็กๆเอา ปรากฏว่ารากเขาทะลุลงไป คราวนี้เขาโตแบบ โอ้โหพรึบพรับเลยค่ะ ตอนนี้สูงเกือบ3 เมตรแล้ว สูงมากนะคะต้นนี้แล้วก็กิ่งก้านเยอะมาก ที่เวลาพี่มุกเอาไปปักชำก็ตัดจากต้นนี้แหละค่ะ กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ กิ่งอะไรที่เอาไปปักชำก็มาจากต้นนี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่แบ่งไปนะคะ ก็นี่ค่ะ จินตนาการภาพตอนที่เขาเติบโตสูงใหญ่ได้เลยว่าเขาจะหน้าตาประมาณนี้นะคะ แดดแรงไปเลยค่ะ เขาจะสีออกเทาเงินสวยงามมากนะคะ ชอบแดดจัดๆนะคะ ส่วนต้นนี้นะโตแล้วน้ำเขาก็ไม่สนใจแล้ว พี่มุกสวนนี้แทบจะไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ปล่อยเขาแล้วก็ให้เขารับน้ำแค่หน้าฝน หน้าแล้งก็แล้ง แล้งขนาดแบบวัชพืชต้นหญ้าที่ขึ้นน่ะแห้งตายหมดนะคะ ปลูกสวนกระบองเพชรก็ดีตรงนี้ นี่ค่ะหนามเขาเห็นอย่างเงี้ยแหลมคมมาก คือถ้าเกิดแบบแขนเข้าไปเกี่ยวก็บาดเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างอันตราย แหลมแล้วก็แข็งแข็งมากๆค่ะ แต่ก็ความสวยงามก็มีมากเช่นกัน พอแสงแดดออกมาเนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็นแบบวาววับดูแบบสีออกเงินเงินนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงในร่ม ต้นเขาก็จะเขียวๆธรรมดาค่ะ เพราะฉะนั้นแดดไว้ดีกว่านะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะคะพี่มุกก็ก่อขอบขึ้นมาจากพื้นดินนะคะ สูงประมาณฟุตครึ่ง แล้วก็ข้างล่างก็เป็นดินเดิม แล้วก็เติมดินทุลงไป อันนี้เป็นส้มเช้าด่างคริสตาต้านะคะ สวยงามมากเนี่ยพี่มุกว่าเดี๋ยวจะตัด แล้วก็นำไปปักชำขยายพันธุ์เขานิดนึง เพราะว่าอยากมีเยอะๆ อันนี้ตอนได้มากิ่งเล็กๆ ง่อยๆ นิดเดียว แล้วพี่มุกก็เอามาปักชำแล้วก็ลงดินตรงนี้เลยเลยไม่อยากย้ายเขาให้เขาอยู่ตรงนี้ไป เนี่ยค่ะ ความสวยงามพอเขาเป็นคริสตาต้าเนี่ย กิ่งเขาก็จะดูแบบหนามถี่ๆๆแล้วก็ใบเขาเนี่ยเขาด่างเขียวเหลือง ซึ่งเป็นการด่างที่ดูละมุนละม่อมน่ารักมากนะคะ อันนี้ดูเหมือนคุณปู่ต้นไม้นะคะ ไม่ใช่ อันนี้ก็คือ Opuntia stricta นะคะลำต้นเมื่อแก่เขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ คือผิวที่ลำต้นเขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแข็งนะคะ เป็นธรรมชาติของเขาเลย ใบแก่เขาจะออกสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นบางทีใครได้ไปแล้วมันมีเป็นสีน้ำตาลก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ได้ใบแก่ไป ซึ่งถามว่าดีไหมดีนะคะ ปักชำเกิดง่าย อันนี้คือ Opuntia brasiliensis ค่ะ ลักษณะแพทจะแบนๆ ถ้าเกิดที่เห็นตามร้านขายต้นไม้เขาก็จะแพทแบนๆ แค่นี้ค่ะใบเสียบในกระถางก็จะดูมุ้งมิ้งน่ารักใช่ไหมคะ แต่ว่าหลายๆท่านก็ยังไม่ทราบว่าเจ้าต้นนี้สามารถโตสูงใหญ่ได้แบบ 3 เมตร 5 เมตรเลยนี่นะคะนี่พี่มุกปลูกไว้นี่เขาก็สูงมาก ส่วนด้านหลังนั้นก็เป็นคอนโซเล่ลูบิเซนนะคะ เขาก็แยกออกไปจากโอพันเทียอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ก็เป็นไม้หนามไม้อวบน้ำลักษณะแพทเขาก็จะยาวใหญ่ เนี่ยค่ะลำต้นพี่มุกปลูกพอดีตอนนั้นไม่ทราบอะไรดลใจให้พี่มุกปลูกคู่กันแบบนี้นะคะอยู่หน้าหลังเขาก็เลย โตแข่งกันแล้วก็บังกันแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆลำต้นของเจ้าคอนโซเล่สวยมากอะแล้วพอปลูกเรียงกัน3ต้นนะเขาน่ารักมากเลยดูแล้วต้นเขาเป็นจุดๆๆเขาจะเป็นปุยๆสีขาวๆค่ะแต่พอแก่ก็จะเลยเป็นสีน้ำตาลเท่มากก็เลยไม่อยากจะไปทำแล้วเขาปล่อยให้เขา โตสูงแข่งกันไปตรงนี้ค่ะตลกมากอะเดินมาดูทีไรก็แบบเอ๊ะอะไรดลใจให้เราปลูก คู่กันแบบนี้นะ ควรจะแบบปลูกให้มันเหลื่อมหน่อยอันนี้ก็จะเป็นกอเสมาเพิ่ง ตัด กิ่งที่หักๆค่ะแล้วก็มาเสียบเอาไว้เนี่ยเขาก็โตสวยงาม ต้นนี้ก็สูงใหญ่และลำต้นก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ นะคะตรงนี้ก็คือบรรยากาศริมรั้วข้างบ้านซึ่งข้างบ้านเขาก็จะปลูกเป็นต้นไม้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะก็ ไม่มีปัญหานะคะใบไม้ร่วงมาบ้างแล้วก็เก็บไปกวาดไปอันนี้ก็เป็นอะโลเวล่านะคะอันนี้เราก็เป็นพวกไม้ประเภทคลุมดิน ให้ดูไม่แห้งแล้งเกินไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นยูโฟเบียลายเสือ สวยมากต้นเนี้ยแล้วก็เขาก็ยืดยาวไปแล้วก็เสียดายไม่อยากตัดก็เลย เขาก็เลยยืดยาวอันนี้พอดีทำความสะอาดก็เลยจับเขารวบมัดผม เอาลวดมัดไว้ค่ะเดี๋ยวจะปล่อยให้เขาเก้งก้าง ก็สวยไปแบบนี้ค่ะลายเขา ลายเสือน่ารักมากยิ่งมองยิ่งสวย ก็มีตัดปักชำเอาไว้นะคะ ใครสนใจก็ลองถามดูได้ ถ้าปลูกเป็นกอใหญ่ๆยิ่งสวยนี่เขาก็แตกหน่อข้างล่างแล้ว 2-3 หน่อเดี๋ยวพี่มุกจะให้เขาตรงนี้เป็นกอใหญ่ๆนะคะด้านหลังก็เป็นพวกพี่มุกรื้อต้นเก่าๆออกไป ก็เลยเอาต้นเล็กๆมาลงไว้ นี่นะคะก็ให้ดูบรรยากาศจะบอกว่าการจัดสวนกระบองเพชรกลางแจ้งเนี่ย ไม่ได้ยากเกินไปนะคะคือถ้าเรามีพื้นที่นะคะไม่ต้องมากมายขนาดนี้ก็ได้ เล็กๆก็ได้นะคะคุณก็กั้นขอบขึ้นมาแล้วก็ ใช้ดินเดิมที่มีเนี่ยนะคะแล้วก็ถมด้วยทราย ด้านบนลงไปสักอันนี้ก็สักประมาณครึ่งฟุตค่ะเป็นทรายกับกรวดแม่น้ำเล็กๆพี่มุกก็ลงไปก่อนเลยแล้วก็ ต้นไม้ทุกต้นที่ปลูกก็ปลูกบนชั้นทรายค่ะ ถามว่าทำไมต้องปลูกบนชั้นทรายเพื่อที่ว่าในหน้าฝนเวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็ซึมผ่านไปได้ง่ายแล้วก็ทะลุลงไปที่ชั้นดินเพราะฉะนั้นตรงคอต้นลำต้นต่างๆเนี่ยค่ะเนี่ยเป็นทรายผสมกับกรวดแม่น้ำ ลำต้นเขาก็จะไม่ โดนความชื้นจากดินถ้าเกิดเป็นดินธรรมดาเนี่ยความชื้นเขาจะอยู่นานแต่ถ้าเป็นทรายเนี่ย ความชื้นเขาระเหยเร็วใช่ไหมคะรอบๆต้นเขาก็จะไม่ ชื้นแล้วก็ทำให้ผิวของพวกไม้อวบน้ำทั้งหลายเนี่ยซึ่งมีผิวบอบบาง แล้วก็เซนซิทีฟกับความชื้นเนี่ยก็จะไม่เน่าพวกนี้เขาก็จะไม่เน่า เขาก็จะอยู่ได้ค่ะเพราะฉะนั้น ไม้กลางแจ้งกระบองเพชรนะคะกลางแจ้งสามารถปลูกได้ถ้าเรารู้ธรรมชาติของเขาแล้วก็ปรับให้เข้ากับ ความต้องการของเขานะคะ แต่ว่ามันก็มีเลือกบางสายพันธุ์ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนพี่มุกปลูกพวกถังทองเป็นหัวหัวด้วย แล้วก็พวกแมมมิลาเลียที่พื้นพี่มุกก็ปลูก แต่ว่าระยะหลังที่ต้องเอาออก เพราะว่าเขาโดนใบไม้จากข้างบ้านเนี่ยร่วงลงมาแล้วก็มาทับเขา ทำให้เขาเจริญเติบโตไม่ค่อยสะดวก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่มุกก็เลยตัดสินใจจะปลูกเป็นพวก ต้นไม้ที่ สูงใหญ่เท่านั้นนะคะ ส่วนเดี๋ยวพวกที่เตี้ยๆเรียดินเป็นหัวหัวหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไปหาที่ที่จะไม่มีใบไม้ร่วงลงมา รบกวนเขานะคะ จะดีกว่า ซึ่งพอเราปลูกแบบนี้เราก็จะทำความสะอาดง่ายค่ะ ก็ อีกหน่อยก็อาจจะใช้แค่ ที่เป่าใบไม้หรือว่าคลาดก็มากวาดใบไม้ที่ร่วงทับถมไป ซึ่งจะทำความสะอาดง่าย พวกไม้เตี้ยๆเล็กๆที่เป็นหัวๆเล็กๆ พี่มุกก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ลงที่นี่แหละ จะปล่อยเอาไว้ ให้เขาเป็นโล่งๆแบบนี้ไปเพื่อจะได้ทำความสะอาดง่าย แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่ใหม่ของเราเพื่อทำการ ปลูกไม้เล็กๆของเราดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ก็นำมาให้ดูเป็นไอเดียค่ะสำหรับท่านที่อยากจะปลูกกระบองเพชรไม้หนามกลางแจ้งนะคะ ก็ปรึกษาพี่มุกได้ตามไปที่เพจ MookCactus นะคะ ตามไปสอบถามว่า วิธีปลูกยังไงต้องเตรียมอะไรสอบถามได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามเกี่ยวกับกระบองเพชรค่ะ ก็ฝากไป follow เพจ MookCactus ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟัง คลิปของเรานะคะ ก็ขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ